สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมแอดสิพาไปสอบถามความฝันของน้องโมบายนะคะลูกชายแอดเองเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันว่าผีจีนมาเขียนให้3ตัว2ตัวแดงจึงคืงว่าสันท่านผู้ชมเขามาแล้วจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆเดี๋ยวแอดสิพายางไปถามน้องโมบายผู้นั่งเล่นกับน้องใจบุญอยู่ข้างเฮียนเนาะค่ะ ว่าผีจีนมาบอกตัวใดงวดนี้หรือว่ามาเขียนให้จังใดเนาะค่ะไปเดี๋ยวแอดสิพายางไปพร้อมกันเลยจ้าน้องใจบุญมาอะไรอ่ะ ลุกขึ้นไม่เจ็บไม่เจ็บ ลูกไส้กับแลนร่วมค่ะท่านผู้ชม เอาน้องโมบายนั่งอยู่นี่สวัสดีโมบายสวัสดีท่านผู้ชมแหม่
สวัสดีครับ
มานั่งเล่นหยังอยู่นี่ มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
มานั่ง มานั่งบอกเลย
โอ้มานั่งถ้าบอกเลข
แม่
มานั่งเอียงอยู่นี่บ่ฮู้ว่านี่แหม่ อุ้ย ฝันผีจีนมาบอกไปผีจีนนะนั่งลงน้องใจบุญอย่ามากวน
มาแล้ว
ผีจีนเฮ็ดจังใดผีจีน มาว่าจังใดในความฝันวันนี้รอบบางนึงนี่บอกมาบอก64กับอัน91เนาะที่มาบอกเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินน้ำแดงเนาะ
อืม
เฮาก็ซื้อไปถวายเพิ่นแล้วบัดนี้งวดนี้เพิ่นมาวางเนี่ยเพิ่นอยากได้อีหยังเพิ่นอยากกินหยังอยากกินน้ำแดงหรืออยากกินหยังคือเก่า
อยากกินน้ำแดงคือเก่าแหละ
โอ้เพิ่นว่าเขาความฝันเฮ็ดหน้าตาจังไดล่ะผีจีนนี่เป็นจังไดวะ
พี่จีนแบบใส่ เขา จากชุดสีแดงที่ไว้
หันหน้ามาเว้าน้ำกล่อง
เว้าไป เขาตอนเขามาในความฝันเขา เปลี่ยนชุดเป็นสี ขาว แล้วก็มีรอยจุดแดงๆ เหมือนเลือด
ใส่ชุดสีขาว แล้วก็มีรอยจุดแดง
แล้วก็ เหมือนเลือด
ๆรอยจุดเต็มเสื้อผ้าเลยบ่
แบบเว้น
เอา
แดงๆแล้วก็เว้นแดงๆแล้วก็เว้น
บ่
แม่น
เพิ่นว่าว่าอีหยังบ่ในความฝันน่ะ
เพิ่นบอกว่า งวดนี้
ถ้าถือบ่
ถ้าถืออะเอาน้ำแดงมาถวายนำ
ว่าจะได้น้ำแดงบ่ผลหมอกละไม้เพิ่นเอาบ่
เอา
โมบายได้ฝันเพิ่นบอกเพิ่นบ่ในความฝันได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถาม
เพิ่นว่าถ้างวดนี้ถืออีกขอน้ำแดงกับผลไม้โอ้เอาท่านผู้ชมเด้อลองฟังเบิ่งเนาะอันนี้น้องบ่
ซุ่มแอปเปิลกับกล้วยนี่ล่ะ
โอ้เพราะว่าผีจีนเพิ่น
แล้วก็องุ่น
3อย่างเท่านั้นผลไม้น่ะมีแอปเปิ้ลมีกล้วยแล้วก็มีองุ่นเพราะว่าผีจีนเพิ่นมากิน
แล้วก็ แม่น
อีหยังที่แดงๆเนาะมีแอปเปิ้ลแดงแล้วก็องุ่นแดงสิบอก โอ้แล้วก็น้ำแดง บัดนี้ในความฝันโมบายได้ถามเพิ่นบ่ว่า งวดนี้ได้ตัวใดเพิ่นมาบอกหรือว่าเพิ่นมาเขียนให้งวดนี้
เพิ่นมาเขียนให้
เขียนให้เลย
แม่น
ตามที่โมบายบอกแม่นี่บอกมีตัวใดแน่เดี๋ยวสิได้เขียน
มี950แล้วก็65
950แล้วก็65 แล้วเรามีตัวรองอีกบ่
แม่น ตัวรองก็60กับ70 78
มันคือหลายตัวแถวงวดนี้แต่ว่าเพิ่นเน้นให้ตัวใด
เน้นให้ตัว95เอ้ย950
950กับหยัง
กับ65
เพิ่นมาเขียนให้แล้วเพิ่นเน้นให้พร้อม
แม่น
โอ้ยเว้าเบิ่งกล้องเนี่ยหันเบิ่งกล้องท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเขียนแป๊บนึงเด้อบาทนี้เด้อเพิ่นมาบอกหยังก็950แล้วก็ 65งวดนี้เพิ่นให้เลขหลายตัวเนาะแล้วก็ตัวรองมีตัวรองพร้อม
แม่น
ก็คือ60กับ78นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นอยากได้น้ำแดงกับผลไม้ แล้วโมบายล่ะเวลาโมบายบอกเลขท่านผู้ชมโมบายซื้อกับผีจีนเนี่ยถ้าโมบายบอกเลขคุณแม่คุณพ่อ FC ถืองวดนี้ล่ะโมบายอยากได้หยัง
รองเท้าสตาร์ท
ฮะเว้าดีๆอยากได้รองเท้าสตาร์ทกับหยัง
รองเท้าสตาร์ท กับ
กับชุดกีฬาบ่ เพราะว่าเพิ่นไปเตะบอลเนาะคะท่านผู้ชมเพิ่นเลยอยากได้รองเท้าสตาร์ทผู้ใดมีห่างๆขาดๆกับฝากมาให้ในเด้อ <laughs> ฝากมาให้โมบายในห่างๆขาดๆชุดกีฬาบ่หันเนาะ โอ้เพิ่นเป็นตาย้านบ่โมบายในความฝัน
เป็นตาย้านอยู่
ไม่ใช่หน้าตาจั่งใดผีนะแม่เกิดมาแม่ก็บ่เคยเห็นผีอันนี้โมบายฝันเห็นแต่ผีตลอดผีตัวนี้เพิ่นอยากได้ส่วนบุญบ่เพิ่นก็มาบอกเลขดีแต่เนาะ
เขาฟันแหลม แบบแหลมแล้วก็ใหญ่อยู่แล้วก็แลบลิ้นออกมาแล้วก็ปิ้นตา
เฮงไหนเฮงไหน
เฮ็ดจั่งซี้ แบบเอาลิ้นออกมาหม้องพี่แล้วก็เฮ็ดตาแบบน่ากลัวจั่งซี้
มึงเบิ่งหนังหลายบ่
บ่
<laughs> บ้านเบิ่งหนังหลาย โอ้ลองเบิ่งเนาะ หางวดนี้ถืออีกแต่ว่าก็อย่าลืมเด้องวดเมื่อกี้เพิ่นมาบอกแม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเขียนให้เนาะเพิ่นมาบอก64กับ91แม่นบ่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเขียนให้เลยแล้วก็เน้นให้พร้อมตรงซื้อสีใดตรงซื้อ
สีแดง
สีแดงเลย ป๊าดที่บ่ถูกบ่งวดนี้เพิ่นว่าถ้าถูกแล้วก็ขอแค่น้ำแดงแล้วก็ผลไม้ก็คือมีกล้วยมีองุ่นแดงแล้วก็มีแอปเปิ้ลแม่นบ่
แม่น
แล้วโมบายสิไปถวายเพิ่นอยู่ไสบัดนี้
ถวายอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเลยบอกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หน้าบ้านบ่หน้าบ้านเฮาเนี่ย
แม่นแล้วก็มีรูปปั้นพญานาค
โอ้อยู่ข้างรูปปั้นพญานาคความ เอ้า ผีคือสิไปอยู่ข้างปู่พญานาคเนาะบาด ก็บ่รู้เนาะเพิ่นอาจจะอยู่นำเฮียนเฮานี่ล่ะเนาะแต่ว่าโมบายก็เป็นเด็กที่ตอนนั้นพ่อกับแม่บ่อยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอันผู้ชายใส่ชุดขาวๆย่างอยู่ในเฮียนบ่บายอันนั้นเทวดากับหยังก็
กับนิว กับนิว
นั่งดีๆนั่งดีๆ เว้านำเบิ่งแล้วเบิ่งกล้องบ่แม่นสิไปกวดขี้ดินเล่นอยู่นั่น กับนิวเห็นเป็นแบบใดมีหมวกแหลมๆอันเกือบแหลมๆใส่ชุดขาวน่ะบ่
แม่น แม่น
สันเทวดารักษาเฮียนตัวน่ะ
เขาย่าง เขาย่าง อยู่ในบ้านเพิ่นก็แล่นหนีกับนิวเลย
บ่ย่างไหน
ย่างจั่งซี้ย่างแบบค่อยค่อยค่อยย่างค่อยค่อยย่าง
บ่
แม่น
มันเป็นผีหลอกดอกเทวดารักษาเฮียนตัวนั้น ภูมิตัวนั้นเพิ่นมา รักสมรักษายามเฮาบ่อยู่เฮียนเพิ่นมาเบิ่งให้ว่าจะมีขี้กระหมอกขี้กระโมยบ่ตอนนั้น เอาบัดนี้โชว์ตัวเลขนี่เขียนถูกบ่นี่เบิ่งดู เพิ่นเขียนให้แบบนี้บ่
แม่น
โอ้เอาหันหน้ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถือไว้ดีๆนี่ค่ะผีจีนมาเขียนให้น้องโมบายเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อนี่เพิ่นมาเขียนให้โตแดงจึงครึ่งเลยว่าสั่นขาน้องโมบายว่าเขียนให้ที่950แล้วก็65เน้นเน้นตัวรองก็คือที่60กับ78นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเด็กถือผิดกับว่ากันเด้อแม่เป็นเพียงแนวทางแต่ว่าก็อย่าลืมนะค่ะงวดเมื่อกี้แตกแล้วก็คือ64นะคะแต่ว่ามันออกตัวกลับเนาะมันออก46กับ19เนาะที่เพิ่นมาให้เนาะแต่ว่างวดนี้ว่ามักน้ำอยู่เด้อนี่950นี่กับ65นี่ มักน้ำอยู่ เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม หมอโมบายว่าถ้าบอกเลขถึงวันนี้ขอเกือบสตาร์ท กับอัน
ชุดกีฬา
ชุดกีฬาแล้วก็ถ้าถือแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากร่วมผลไม้เนาะอยากร่วมผลไม้มาถวายผีจีนน้ำหม้อใบก็สิมีบักแอปเปิ้ล กล้วยองุ่นหรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะถือดีๆอย่าเอา ท่านผู้ชมสิวินหัว หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนี่ก็สามารถเอามาถวายกับโมบายได้ส่วนมากเลขออกเพิ่นบอกว่าหลังเลขออกเลยมันบ่ทำแม่นเลขถูกมันบ่ อ๋อ คือใดแล้วต้องฟ้าวเฮ็ดมันบ่
อือ
เอาถือดีๆอย่าแกล้งไปแกล้งมาท่านผู้ชมสิไล่ตา เอาบัดนี้โมบายไม่ยังฝากคุณพ่อคุณแม่ FC อีกบ่
ขอให้เลขถูกด้วยครับ
ขอให้เลขถูกเนาะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ แล้วก็ เพื่อ นี่ล่ะ โมบายเพิ่นก็ มีความฝันจังสี่เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้รับฟังไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เลขบ่ดังดอกงวดนี้บ่ดังเนาะไม่ดังถือดีๆสิลูก สำหรับคลิปนี้เอาบัดนี้ก็จะรบกวนน้องโมบายแค่นี้ได้บาทนี่ ตั้งแต่พุ่นก็ยังบ่ไปนอนห้องเจ้าของอยู่ท่านผู้ชม ย่าน ย่านน้องใจบุญก็กวนนี่เดี๋ยวนี้ ถ้าเต้นอยู่นี่มันนึงแล่นล้มบนเลือดอาบขาอยู่บนเรือ เอาซ้ำนี่ละโมบายสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อาม่าแม่ถือสวัสดีกันดีๆ
สวัสดีครับ